โอ้ my god เฮ้ยใครจะไปคิดครับผมว่า วันนี้ครับผมจะมาถึงครับผม วันที่เหมือนกับเราครับผม ได้ค้นพบความหวังใหม่ครับผมนะ หลังจากที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะบอกได้ว่าเหมือนกับชีวิตเรานี่คือเจออุปสรรคมาเยอะแยะนะครับ มีอนิเมะห่วยเอาไม่ใช่เอ่ออะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่แบบเป็นแบบเรียกว่าไงดีครับผมนะ เหมือนกับเป็นกำแพงที่ขวางกั้นนะครับผมใครจะไปคิดจริง ๆ ครับผม ในที่สุดครับอีเวนต์นี้ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ กุดากุดะนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่ารอบนี้ครับผมกุดากุดะสองพันยี่สิบครับผม กุดากุดะรอบใหม่มีอะไรรอเราอยู่ครับผมนะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้ดีครับผมนะ รักแท้ครับทุกคนครับ ผมหลงรักทันทีเลยครับผม ตั้งแต่ที่ได้เจอนางเนี่ยผมรู้สึกว่านางคือคนที่แบบว่าแตกต่างจากคนอื่นนะฮะ เป็น servant นะครับ เป็นตัวละคร สอง ดี ครับที่ไม่มีอยู่จริงที่แบบกล้าพูดได้เลยว่าทำให้ใจผมหวั่นไหวมากเหลือเกินครับผม ตั้งแต่ตั้งแต่คนที่แล้วนี่คือผมไม่ได้หวั่นไหวแบบนี้มานานมากแล้วนะครับผมนะ พอเจอ servant ใหม่นี้เข้าไปปุ๊บผมนี่คือแบบหวั่นไหวทันทีเลยนะฮะ คือแบบใจเต้นตุบๆนะฮะ ตั้งแต่ตอนที่เขา present มารู้รู้เลยครับผมดูรอยยิ้มนั่นนะฮะ ดูดูการท่วงท่าเดินครับผม ดู เอ็น พี ครับผมอ๋อ so beautiful อ๋อดูดูความน่ารักดูความแบบ ดูความโมเอะสิครับ ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูรอยยิ้มฮะโอ้โอ้ผมไม่เคยคิดว่าเกมนี้เป็นเกมผัวนะครับ แต่ว่าวันนี้มันมาแล้วผมนะ Now it's time to release your gay power ทุกคนครับ อย่าอย่าคิดว่าฉันไม่แคร์เธอนะบากะ แล้วก็เหมือนกับแบบเป็นแนวแบบหยอกล้อใช่ครับอ้าตายแล้ว แต่ผมบอกได้เลยว่าแค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับผมนะมิวบอกไม่รู้ครับผมนะเออก็แค่นี้ผมก็พอใจแล้วแค่นี้ก็คือแบบทำให้ผมสามารถแบบทรยศคนทั้งโลกได้แล้วครับผมผมบอกไว้ก่อนเลย ฉะนั้นนะครับวันนี้ครับผม for the smile เพื่อรอยยิ้มนั้นครับผมเราจะมาทำตัวชั่วร้ายไปด้วยกันนะครับโดยการเปิดหานางนะครับตัวขององค์หญิงฮิเมโกะในตัวของเกมส้นตีนนี้ไปด้วยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้วันนี้จะประทานนางฟ้ากับผมหรือเปล่า หรือจะประทานส้นตีนกับผมเหมือนเดิมนะครับอะไรฮะเซพูดถึงใครครับเนี่ยเซอีอะไรสักอย่างเซเซเซเหรอใครวะเออเผาเซครับออกแน่เอาจบไรสัตว์ <laughs> วุ้แต่แกนี่จริงนะเว้ยแกแบบโหแกแบบยิ่งใหญ่มากอะคือแบบว่าเหมือนกับ จะเรียกว่าไงดีอะอุดมสมบูรณ์มากอะอย่าอย่ามองงั้นเคียร่าแป๊บนึงกูเปลี่ยนก่อนนะครับสักครู่นะเคียร่าทำไมมองกูแบบมันมองมือมองกูเหมือนกับมีเลสไนแบบนั้นนะเนี่ยเออถ้าเป็นพ่อนมจะ work ไหมเดี๋ยวดูสิถ้าเป็นพ่อนมพ่อนมก็มองแบบมองกับด้วยความเครียดแค้นนะครับเหมือนกับเป็นแบบไฟพยาบาทที่แบบว่าแอบซ่อนเอาไว้อยู่นะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมนะอ่ะเสียงฮิมิโกะนั่นกระทืบดีเหรอครับ what <laughs> what แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลเป็นไงครับอาต้าครับวันนี้สบายดีไหมครับอาต้าครับ
嫌いなもの。
เอาสิ่งที่เกลียดอะจบแล้วเกลียดกูแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
そう。
เดี๋ยวเรามาลองเช็คตัวของแบบตู้ friend point กันก่อนดีกว่าคือโนบุคัตสึที่แบบแอบซ่อนไว้นะครับผมนะเดี๋ยวขอดู rate หน่อยสิว่าเรตติ้งเกมนี้เป็นยังไงสู้ตัวของ Genshin Impact ได้หรือเปล่า อ่า that is so อะไรวะเกม Fate GO Fate GO ใจดีไปหรือเปล่า Fate GO ยอมได้ครับผมนะ ยอมได้เหรอที่แบบว่ามีเกมที่แบบจะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับมาแบบมาแทนที่ในการที่แบบเป็นเกมแบบเกลือแดกเลยเลยว่ากันไป Fate GO ยอมได้เหรอครับเนี่ย ศูนย์จุดแปด มันเยอะไปหรือเปล่า เยอะไปนะ ศูนย์จุดแปด เยอะไป เออ เยอะไปครับ มันต้องแบบ Genshin Impact ประชดชีวิตไปเลย ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหก แม่งไปเลย Genshin Impact อะใช่ปะ Fate GO ใจดีไปครับไม่ได้เราไม่ได้ประท้วงครับประท้วง Fate GO กลับมายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง แฮชแท็ก Fate GO กลับมายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งครับผมนะ ต้อง ศูนย์จุดหก ครับผมไม่ไม่ได้ ศูนย์จุดหก มันดูเยอะไปด้วย ใน Genshin Impact ศูนย์จุดหก ดูเยอะไปครับผมนะ ต้องเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์หก ครับผมสุดยอด นี่แบบแจกของขวัญวันเด็กอะครับเนี่ยทำไมแบบให้ให้เรตติ้งเยอะจังใช่ปะป่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนว่าเราจะได้โนบุคัตสึเปล่าในวันนี้นะครับโหลดนานไว้โหลดนานแสดงว่าโนบุคัตสึมาแน่นอนนะครับ จัดป่ะ Let's go boys อย่าวางรีมานะขอร้อง เฮ้ย อย่าบอกว่าเจ็ดแสนกูจะไม่ได้โนบุคัตสึอย่าทำเป็นเล่นนะ กูไม่ตะกูไม่ขำนะ ก็ไม่แน่ใช่ไหมครับเฮ้ย <laughs> What Give me that boy pussy please เฮ้ย เฮ้ย เจ็ดแสนเจ็ดสองครับผมแป๊บหนึ่งเฮ้ยเจ็ดแสนกว่าเว้ยไม่มีปัญหาอะไรเจ็ดแสนยังไงก็ได้แล้วก็ชิวๆคือแบบนั่งแบบนี่ไปครับนั่งแบบชิวๆสบายๆไปจิบชานะครับ รอตัวของแบบคุณผู้ชายของเราออกมาแล้วกันนะครับผมนะ เฮ้ย ไม่มีจริงหรอมั้งเออเนี่ยได้ละโอเคครับได้แล้วได้แล้วโอเคครับจบครับจบจบจบได้แล้วได้แล้วมาครับโอ้โหเนี่ยเนี่ยโคตรสวยเอาจริงๆชอบมากอ่ะ เป็น servant ดาวเดียวที่แบบว่าผมก็สมกับเป็น servant ดาวเดียวนะ ถ้าเกิดยอมรับตามตรงครับนะดูดิ
言っておきますが、
ครับ
この信雄、
ทำไมอ่ะ
姉上以外に従うことはいませんので、その男。
อ๋อมันก็โกรธแทนพี่ครับนะอย่าได้จีบพี่กูนะ จีบกูแทนล้อเล่นนะครับผมนะ
ところで姉上はどちらに？
นี่พี่กูอยู่ไหนอะอยู่อีกเซิร์ฟนึงไอสัตว์เออ แหมก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเรามาอัพโนบุคัตสึกันก่อนนะครับทุกคนครับ ดูกันซิว่าแกทำอะไรได้นะครับผมอยู่ไหนว่าอ่ะอยู่นี่นะครับโนบุคัตสึเรา
レベルアップいたしました。
เออ level up กันที่ชิมสตา เออแต่มันแต่แกมีความเป็นนี่อยู่นะ แกมีความเป็นแนวแบบเขาเรียกผู้ชายสุภาพใช่ป่ะเออเป็นแบบเป็นเป็น smart boy ครับผมนะ
姿とやらに合わせて
What
僕もこしらえてみましたが。
That gay เหรอ อุ้ย น่าไปทำไอ้นั้นมากเลยอ่ะ น่าไปทำแบบโดมนั่นมากเลยอ่ะที่แบบว่ามันมีแอโทโฟกับตัวของแบบเดอองอ่ะใช่ป่ะแล้วก็เหมือนกับตอนแรกสองคนก็ไปเล่นน้ำกันแล้วก็พอเล่นน้ำกันสักพักหนึ่งก็เหมือนกับมีผู้ชายมาถามบอกว่าเออเนี่ยคือแบบสนใจมาเล่นสนุกด้วยกันไหมสองน้องทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเออมีการเล่นกันสักพักหนึ่งแอโทโฟก็เลยยอมอะไรอย่างเงี้ยครับอาสามหนักกว่าใช่ไหมครับนะโห ก็ถือว่าน่าสนใจน่าสนใจ แต่ก็เก่งอ่ะเนาะก็คือแลกมาพร้อมกับความแบบเจ๋งหรืออะไรของ servant นะฮะ เย็นโล
僕
Oh my god
僕の知ら ない姉上
That's so goddamn cool Yeah
第に。
ไอ้เหี้ยไอ้จีสัตว์ Oh my god เอ๊ะ โอชิเกเตลเลยนะมึงเออ ยึดเป็ดเท่ชิบหายเดี๋ยวขอดูไอ้นี่หน่อยนะฮะ sprite มันเป็นไงวะ เดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ หูยอ๋อแต่ยืนตุดนิดนึงเอาไม่ใช่แต่ยืนแบบ ถ้ายืนมันไม่ work ไอ้เหี้ย
姉上に。
献上してくれませんか？
โอเคครับผมพี่มึงไม่อยู่ไอสัตว์ไม่ต้องถามถึงพี่มึงได้ไหมกูเปิดไม่ได้ในเหี้ย
がここまで来れたのはあなたのおかげです。
เอาหัวกะโหลกออก
あの頃は思いもよりませんでした。
วิ เออมันแลดไปเปล่า <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดนริวโด ริวมากนะผมบอกไว้ก่อนนะอย่างริวเลยนะ คือนั่งก็แบบนี้แล้วอะแต่แบบวิริวมากเลยนะไอดอลโฟนี่คือแบบขี้หมาครับถ้าเกิดมาเทียบแบบโอ้โห เฮ้ยริวมากคือแบบนั่งแบบแกนั่งแบบแหกขาอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนกับมีแบบเป็นหัวกะโหลกตรงกลางคือแบบจะนั่งเกาะแล้วก็เป็นรอยยิ้มแบบเงยเงยหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับนะมีเหมือนกับเป็นว่าคลุมที่แบบว่ากำลังคลุมแบบให้ความอบอุ่นกับเธออยู่ใช่ไหมครับเฮ้ยดีแล้วที่หันหัวกะโหลกไปด้านตรงข้ามเพราะว่าถ้าหันหัวกะโหลกผิดด้านเนี่ยมันอาจจะแบบ เอ่อ not safe for work หรืออะไรว่าไปนะครับผมนะแต่ว่าก็นั่นแหละ โนโบกุสึระวังตัวให้ดี รูสามสี่ครับผมระวังตัวให้ดีครับโนโบกุสึ ก็ตอนนี้ก็คือแบบ เขาเล่นนักวาดนักวาดทั้งหลายนี่คือแบบมือน่าจะรอแล้วนะถ้าเกิดว่าเห็นแบบ servant แบบนี้ครับนะอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยละกันผมให้ทุกคนโหวตแล้วกันว่าระหว่างเราเปิดหาแบบรักแท้เราก่อนเฮ้ยเปิดหารักแท้ก่อนแล้วกันเนาะเออไม่ต้องโหวตหรอกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ถ้าวันนี้นะผมเปิดได้รักแท้ของผมปุ๊บนะครับผมจะได้ไปฮันนีมูนกับเธอเลยนะครับในอีเวนต์ใหม่นะครับ ใครสน Genshin Impact ไอสัตว์ในเมื่อเกมนี้เรตติ้งมันดีกว่าเป็นเกมที่แบบน่าเล่นกว่าส่งสุดยอดมากกว่าใช่ไหม Fate GO เป็นเกมที่ดีกว่า Genshin Impact ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเออถ้าได้เฮ้ยคุณอย่าอย่าอย่าวงเล็บกันดิพร้อมแล้วหรือยังครับผมนะไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงมันต้องมันต้องแต่งตัวครับนะก่อนที่เราจะเจอ waifu เราในวันนี้ครับเราต้องแต่งตัวครับผมนะแต่งตัวแบบนี้มันดูแบบผมผมยังดูแบบไม่ค่อยดีใช่ไหมครับยังดูไม่สุภาพเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อความสุภาพครับผมนะเราต้องต้อนรับ ladies ครับผมมาอยู่กับผม ฮิเมโกะผมสัญญาครับ ถ้าฮิเมโกะมาอยู่กับผมผมจะ รักฮิเมโกะ ไม่ว่าจะฟ้าดินสลายแค่ไหนนะครับเขาเรียกเรามาเจอคนรักนะครับเรามาเจอเหมือนกับเรามาออกเดทครั้งแรกเรามาพบกับแบบเป็นคุณผู้หญิงที่แบบว่าเราหลงรักแล้วก็แบบเราอยากจะจีบเขาต้องมีดอกไม้ด้วยต้องมีดอกดอกไม้แป๊บนึงฮะเดี๋ยวต้องเอาดอกไม้มาให้ก่อน รู้ไหมครับว่าผมมีอะไรมาให้ อ่า ladies เพื่อคุณผู้หญิงที่น่ารักที่สุดอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้จริงๆครับผมที่ผมจะไม่มีดอกไม้ให้ Let's go bitch มาครับฮิเมโกะครับ roll ที่หนึ่ง เก้าสิบ roll แล้วก็ตั๋วอีกหกสิบสี่ใบครับดูซิว่าเราจะได้ไหมรักเธอตราบชั่วนิรันดร์อาชาทอใครเอ่ย What the fuck Why อ้าวอื่นนี่ครับงงนี่ครับอย่างงี้ What the fuck อ้าวมึงมาอินเดียกับกูเลยวันนี้จบแล้วครับ เฮ้ยนี่กูแต่งตัวกูไม่ได้แต่งตัวเป็นแขกนะเว้ยเฮียกูไม่ได้กูไม่ได้เป็นแขกขายเครื่องกรองน้ำไอ้สัตว์กูแต่งตัวมาจีบหญิงเฮ้ยตู้นี้สีดาวออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ฮิเมโกะอย่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮียรุนเลมาดูดวงกูเหรอเนี่ยอย่านะขอร้องดาเมเต ดาเมเตกุรไซ ลีกิมิพูซี่ ไม่ได้มาขายเครื่องกรองน้ำอย่าเข้าใจผิดนะฮิเมโกะ เออ ดำ ย่อยดีปะ <laughs> เขาเรียกว่าย่อยย่อยเส้นนี่ปะวะอ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะก็ถือว่าเป็นแบบฉลองเฉลิมฉลองอ่ะก็ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วอรชุนออกมาเฉลิมฉลองครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเราต้องแบบว่าเปิดแบบเขาเรียกอะไรเป็นเพลงแบบเฉลิมฉลองกับตัวของแบบอรชุนเขาหน่อยนะครับในวันนี้นะครับผมนะไม่ได้แล้วคือแบบว่าเดี๋ยวอรชุนน้อยใจแบบว่าเนี่ยคือแบบเปิดได้แต่ผู้หญิงก็ดีใจแต่พอเปิดได้ผู้ชายปุ๊บก็เหมือนกับดูถูกเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมซิมกันไปเดี๋ยวหาว่าผมเหมือนกับไม่ appreciate ครับผมคือแบบไม่แบบไม่รู้สึกยินดีกับ servant ที่ได้มาพี่แม่งแบบเออแม่งเป็นคนที่แบบว่าอะไรเปิดอะไรมาก็ไม่พอใจเล่นอะไรก็ไม่พอใจเป็นพวกแบบโรคจิตเป็นพวกอะไรใช่ไหมครับเออเดี๋ยวหาว่าผมเหมือนกับไม่มีความพึงพอใจไม่เป็นไรครับผมในเมื่อในเมื่ออรชุนออกมาผมก็จะพอใจในสิ่งที่ผลลัพธ์ที่ออกมาครับผมนะในเมื่ออรชุนออกมาก็ได้ครับผมไม่มีปัญหาอะไรผมก็จะเฉลิมฉลองนะครับผมนะไปครับทุกคนครับ พี่มิโกะผมผมผมขาดตกบกพร่องอะไรครับพี่มิโกะครับ ผมผมยังแบบผมยังไม่หล่อพอเหรอครับหรือว่าผมยังดีไม่พอกับฮิเมโกะครับทีนี้เรามาลองดู roll ต่อไปกัน roll ต่อไปฮิเมโกะจะออกไหม Let's go เรามาลองดูกันครับผม Begin อยากได้ waifu อ่ะ Fate GO เข้าใจกูบ้างเฮีย คือแบบว่า ช่วงนี้แบบผมรู้สึกว่าผมขาดใคร waifu ผมขาดความรักครับผม Fate GO ได้โปรดนะครับผม เอาความรักนั้นกับผมครับผม Ruler please give me pussy หรือโล Ruler ออกมาโจรขาวเฮ้ยโอ้ oh my god สีทองทุกคนครับได้โปรดครับดอกไม้ครับผม Ruler ได้โปรด อ๋อผู้ชายครับผมนะผัวผัวมาครับผัวมาอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรผัวก็ได้ครับผมนะเออก็ลองแต่งตัวกับคนนั่งบาร์โฮสอยู่เหมือนกันก็คงไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าผู้ชายจะออกมาในวันนี้นะครับผมนะไม่มีปัญหาครับผมนะ
はじめだ。
อุ้ยเสียงก็ผัว
親愛を込めてはじめちゃんとでも呼んでくれ。
อุ้ยมีอะไรก็เรียกได้เลยนะครับโอ้
やっぱダメだ。
อุ้ยแต่แกผัวจริงอะยอมรับเลยอะไม่โอ้โหแบบ ผมถามจริงครับ ผมขาดอะไรไปครับพี่เมโกะครับ ผมขาดอะไรไปครับ ผมยังผมยังไม่มีอะไรอยู่เหรอครับตอนนี้ครับพี่เมโกะถึงไม่มาหาผมครับ ผมไม่อยากจะทำอย่างนี้นะพี่เมโกะผมบอกไว้ก่อน ผมยังไม่อยากจะเล่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ <laughs> คือผมผมยังผมยังไม่อยากจะเล่นของนะเรายังไม่ได้ถามคนคนหนึ่งคือลูกสาวเรานะครับในวันนี้นะครับผมนะ ลูกแจ็ค คิดถึงป้าป่าไหมลูกแจ็ค
理想のお母さん？
อุ้ย
うーん。
อุ้ยจบแล้วอ่ะไม่พูดถึงแม่คนอื่นด้วยนะครับผมนะ
訪問ができ、
เออ
ごカ国語くらい
ลูกแจ็ค
ペラペラで
ลูกแจ็คลืมป้าป่าไปแล้วเหรอลูกแจ็ค
行きたいなって願う。
โอ้ยอยากไปโอ้ประชดประชดแบบว่าผมก็แบบเออกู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 มีแม่คนใหม่แล้วไอ้สัตว์กูไม่สนใจมึงหรอกไอ้เหี้ยอะไรอย่างงี้อ่านี่ไงลูกแจ็คป้าป่ากำลังจะหาแบบเป็น มาม้าใหม่ <laughs> อ้า fuck me ไอ้เหี้ยพูดพูดเองก็ละอายใจสัตว์คือแบบที่กูกูเปิดเพลงธรรมะดีกว่าไหมสัตว์คือเราจะได้เหมือนกับแสดงความละอายใจไปเว้ยคือตอนนี้เหมือนกับกูทำบาปอยู่คือเหมือนกับตอนนี้แบบกำลังแบบแสดงความแบบความย่ำแย่ของแบบเป็นด้านแย่ๆของมนุษยชาติอะโลสุดท้ายของสิบโลนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ตั๋วทองนะครับผมนะแบบลุ้นระทึกกับการเปิดตั๋วไปด้วยกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะไม่อยาก dislike นะโป้เฮ้ย dislike เลยโอ้ยดีไง dislike ก่อนทุกคนครับแป๊บนึงผมว่าแล้วทำไมพลังผมอ่อนเดี๋ยวก่อนผมผมขอเช็ค dislike ก่อนพลังผมเป็นไงบ้างเนี่ยฉันไม่ dislike โอ้อะไรวะ dislike สิบโอ้โหเฮ้ยคุณไม่ได้นะเนี่ยทำไมพลังงานมันอ่อนแบบนี้ครับผม ไม่น่าล่ะถูกไม่น่าล่ะเรายังไม่ได้เซอร์เวเรายังไม่ได้ตัวของแบบความรักเราอะเพราะ dislike มันยังไม่มี baby I'm waiting for you waiting for you baby baby ผมรออยู่นะครับพี่มิโกะครับแป๊บนึงครับแต่งตัวเรียบร้อยครับผมนะ เฮ้ย ฮิเมโกะผมผมไม่ผมไม่ดีตรงไหนผมขาดอะไรไปครับเนี่ยฮิเมโกะ ลูกแจ็คอะ <sighs> ลูกแจ็คเขาแบบเราอาจจะเนี่ยนะฮะก็เข้าใจได้อยู่นะครับเด็กๆก็ โตกันแล้วนะครับผม พอเด็กๆเริ่มเติบโต ก็เลยเหมือนกับเริ่มห่างเหินกันระหว่างพ่อกับแม่นะครับนะเป็นเรื่องปกตินะครับนะเราก็ไม่อยากจะฝืนลูกแจ็คหรอกเนาะผมว่าเราถามคนนี้ดีกว่านะครับผมนะ เราถามคนนี้ดีกว่า คนที่ เรียกได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเวลาไหน ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ ไม่ว่าเราจะห่างไกลกันยังไง เราก็คงอยู่ด้วยกันเสมอนะครับ นี่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับการ์ดได้ถามฉันได้เลยนะ
えていますよ。
อ๋อเป็นไงก็พ่อนมพ่อนมบอกกับเราว่าเหมือนกับอะไรนะคือถ้าเกิดว่าคุณเครียดหรือว่ารู้สึกท้ออะไรยังไงก็อย่าลืมพึ่งพาฉันได้เสมอนะโอ้เป็นไงก็ผมนะเนี่ยคนในแชทแม่งพึ่งพาไม่ได้คนในแชทแม่งมีแต่แบบฝับใฝ่ไล่ส่งถูกปะ มีแต่พ่อนมเท่านั้นครับที่แบบว่ารอ กอดผมอยู่ครับผมนะอุ้ยอยากกอดพ่อนมอ่ะไม่เป็นไรครับ ไหนๆเรากอดพ่อนมไม่ได้แล้วก็กอดโนเนมก็ได้ไปครับ ยังไม่ได้ซักใช่ไหมเนี่ยมึง อุ้ยฝุ่นเย็นลูก <laughs> fuck คือซักทุกอย่างยกเว้นซักโนเนมซักผ้าคีริ้วซักผ้าเช็ดเท้าซักรองเท้าซักอะไรทุกอย่างนะครับคือทำความสะอาดหลายอย่างมากยกเว้นโนเนมครับผมสกปรก you filthy little bitch ได้โปรดหยุดซิมมาจบแล้วเออเฮ้ยคุณมันไม่ได้เป็นการซิมเว้ยมันถือว่าเป็นรู้ไหมให้เรียกว่าอะไรเรียกว่ากำลังใจที่เล่นเกมนี้ต่อครับผมโอเคเออทำไมเอาซีห้าดาวมาให้ผมเยอะจังเนี้ย อืมแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าไปฟาร์มอีเวนต์เนาะฮิเมโกะเขาก็หวังดีกับเรานะครับอยากให้เราได้ฟาร์มอีเวนต์หรืออะไรก็ว่าไปนะครับโอเคครับโอ้น่ารักจังเลยอ่ะ รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you เอาด่ากูเสี่ยวไอ้สัตว์เฮ้ยคุณกูบอกไว้ก่อนนะเว้ยด่ากูได้ทุกอย่างเว้ยคือจะด่าเฮียจะด่าอะไรก็ได้ด่าด่าซิมด่าอะไรก็ได้ห้ามด่ากูอย่างนึงอย่าด่ากูเสี่ยวขอร้อง <laughs> คือแบบทีนี้ครับผมมาครับผมนะพิงกูปิปิปิพิงกูพิงกูปิปิโอ้สีลุงครับผม โอ้ เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าอย่างไรไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ได้ ไม่ว่าจะออกมาเป็นคำมาแล้วครับผมเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you อ๋อ ครับผม
え、
โอ้
どこが見えない
อ้าว
ねえ。
บอยแป๊บนึงเอาฮิเมโกะครับผมขออภัยครับทุกคนครับ ฮิเมโกะผมขออภัยเนื่องจากว่าวันนี้เดี๋ยวหาว่าผมซิมโตของไปฮิเมโกะมากเกินไปเรายังมีอีกคนหนึ่งที่เราต้องศรัทธาแล้วก็ต้องเคารพครับผม มีอีกคนหนึ่งที่แบบว่าวันนี้เราก็เขาเรียกว่าเขาก็เป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวเรา ฉะนั้นแล้วครับอีกครั้งนึงครับทุกคนครับขอปรบมือครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับชายผู้นี้ครับผมผู้ที่หน้าตาเข้มคมที่สุดผู้ที่ตาหล่อเหลาที่สุด ตุงจนนะเมย์นะจุ๊ยอ่ะสุดยอดครับอรชุนครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ครับที่มาด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับอรชุนครับ